สวัสดีครับ ผมอั่งเปา มาอ่านพระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่สิบเอ็ดครับ เปโตรรายงานไปยังคริสตจักรที่กรุงเยรูซาเล็ม ฝ่ายพวกอัครทูตกับพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในแคว้นยูเดีย ได้ยินว่าคนต่างชาติได้รับพระวจนะของพระเจ้าเหมือนกัน เมื่อเปโตรขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มแล้ว พวกที่เข้าสุนัตจึงต่อว่าท่านว่า ทำไมท่านไปหาคนที่ไม่ได้เข้าสุนัต และรับประทานอาหารกับเขา แต่เปโตรได้อธิบายให้เขาฟัง ตั้งแต่ต้นเป็นลำดับมาว่า เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในเมืองยัฟฟา และกำลังอธิษฐานก็เข้าสู่ภวังค์ แล้วเห็นอะไรสิ่งหนึ่งเหมือนผ้าผืนใหญ่ หย่อนลงมาทั้งสี่มุมจากฟ้ายังข้าพเจ้า ครั้นข้าพเจ้าเขม้นดูผ้านั้น ก็เห็นสัตว์จตุบาทของโลกกับสัตว์ป่า สัตว์ที่เลื้อยคลานและที่บิน และข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงตรัสกับข้าพเจ้าว่า เปโตรเอ๋ย จงลุกขึ้นฆ่ากินเถิด แต่ข้าพเจ้าทูลว่า หามิได้พระองค์เจ้าข้า เพราะว่าสิ่งของซึ่งต้องห้าม หรือสิ่งเป็นมลทินยังไม่ได้เข้าปากพระองค์เลย แต่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าครั้งที่สองว่า ซึ่งพระเจ้าได้ทรงชำระแล้ว เจ้าอย่าว่าเป็นของต้องห้าม เป็นอย่างหนึ่งถึงสามครั้ง แล้วสิ่งนั้นทั้งสิ้นก็ถูกรับขึ้นไปบนฟ้าอีก ดูเถิด ในทันใดนั้นมีคนสามคนมายืนอยู่ตรงหน้าตึกที่ข้าพเจ้าอยู่ รับใช้มาจากเมืองซีซารียามาหาข้าพเจ้า พระวิญญาณจึงสั่งให้ข้าพเจ้าไปกับเขาโดยไม่ลังเลใจเลย และพวกพี่น้องทั้งหกคนนี้ได้ไปกับข้าพเจ้าด้วย เราทั้งหลายจึงเข้าไปในตึกของผู้นั้น ผู้นั้นจึงกล่าวแก่พวกเราว่า ตัวท่านได้เห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งยืนในตึกของท่านและบอกท่านว่า จงใช้คนไปยังเมืองยัฟฟา เชิญซีโมนที่เรียกว่าเปโตรมา เปโตรนั้นจะกล่าวให้ท่านฟังเป็นถ้อยคำ ซึ่งให้ท่านกับครอบครัวของท่านรอด เมื่อข้าพเจ้าตั้งต้นกล่าวข้อความนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จมาสถิตกับเขาทั้งหลาย เหมือนได้เสด็จลงมาบนพวกเราในตอนดังนั้น และข้าพเจ้าได้ระลึกถึงพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ว่ายอห์นได้ให้รับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่ท่านทั้งหลายจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหตุฉะนั้นถ้าพระเจ้าได้ทรงโปรดปรานแก่เขา เหมือนแก่เราทั้งหลาย เมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ใดเล่าที่จะขัดขืนพระเจ้าได้ ครั้นคนทั้งหลายได้ยินคำเหล่านี้ก็นิ่งอยู่ แล้วได้สรรเสริญพระเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงโปรดแก่คนชนชาติให้กลับใจใหม่จนได้ชีวิตรอดด้วย คริสตจักรที่เมืองอันทิโอก ฝ่ายคนทั้งหลายที่จัดกระจายไปเพราะการเคี่ยวเข็ญเนื่องจากสเตเฟน ก็พากันไปยังเมืองฟีนิเซีย ไปไซปรัส และเมืองอันทิโอก และได้กล่าวพระวจนะแก่ยิวพวกเดียว แต่มีบางคนในพวกที่จัดกระจายไปนั้น เป็นชาวเกาะไซปรัสกับชาวไซรีน เมื่อมายังอันทิโอกก็ได้กล่าวประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าแก่พวกกรีกด้วย และพระหัตถ์องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเขา คนเป็นอันมากที่เชื่อก็กลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ข่าวนี้ก็เล่าลือไปยังคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็ม เขาจึงใช้บารนาบัสให้ไปยังเมืองอันทิโอก เมื่อบารนาบัสมาถึงแล้ว และได้เห็นพระคุณของพระเจ้าก็ปิติยินดี จึงได้เตือนคนเหล่านั้นให้ตั้งใจมั่นคงติดสนิทอยู่กับพระองค์พระผู้เป็นเจ้า บารนาบัสเป็นคนดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และความเชื่อ จำนวนคนเป็นอันมากก็เพิ่มเข้ากับคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า บารนาบัสจึงไปหาเซาโลที่เมืองทาร์ซัส เมื่อพบแล้วจึงพามายังเมืองอันทิโอก ท่านทั้งสองได้ประชุมกับคริสตจักรตลอดปีหนึ่ง ได้สั่งสอนคนเป็นอันมาก และในเมืองอันทิโอกนั่นเอง พวกสาวกได้ชื่อว่าคริสเตียนเป็นครั้งแรก คราวนั้นมีพวกผู้เผยพระวจนะลงมาจากกรุงเยรูซาเล็ม จะไปยังเมืองอันทิโอก ฝ่ายผู้หนึ่งในจำนวนนั้น ชื่ออากาบัส ได้ลุกขึ้นกล่าวโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ว่าจะบังเกิดการกันดารอาหารมากยิ่งทั่วแผ่นดินโลก การกันดารอาหารนั้นได้บังเกิดขึ้นในรัชสมัยจักรพรรดิคลาวดิอัส พวกสาวกทุกคนจึงตกลงใจว่าจะเรี่ยไรกันตามกำลังฝากไปช่วยบรรเทาทุกข์พวกพี่น้องที่อยู่ในแคว้นยูเดีย เขาจึงได้ทำดังนั้น และฝากไปกับบารนาบัสและเซาโลเพื่อนำไปให้พวกผู้ปกครอง ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ